ตั้งใจ ทุกนาที หวังดี ทุกขั้นตอน ความรู้สึก
คลิปนี้ขอพูดในหัวข้อที่เรียกว่าอิ่มยังไงให้ผอมครับ หลายคนอาจจะแปลกใจนะครับว่าเอ๊ะคำว่าอิ่มแล้วมันผอมเนี่ยมันอยู่ด้วยกันได้หรือเปล่า ต้องมาทำความเข้าใจก่อนครับว่าคำว่าอิ่มเนี่ยมันแปลว่ายังไงกันแน่ หลายคนอาจจะรู้สึกว่า ถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษก็คำว่าอิ่มแปลว่า full นะครับคำว่า full ก็คือเราต้องกินจนกระทั่งมันเต็มเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับคำว่าอิ่มถ้าเกิดเป็นคำภาษาฝรั่งเศสเนี่ยความหมายของมันแปลว่าไม่หิว นะครับนั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าเรากำลังมองถึงความอิ่มสองประเภท อิ่มแบบที่มันเรียกว่าเต็มเนี่ยมันคือความอิ่มเชิงปริมาณ แต่ความอิ่มแบบที่เรียกว่ามันไม่หิวเนี่ยนะครับมันคือความอิ่มเชิงคุณภาพฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะให้ทุกท่านลองพิจารณาในวันนี้ก็คือ ความแตกต่างของความอิ่มเชิงปริมาณกับความอิ่มเชิงคุณภาพนั่นเอง ความอิ่มเชิงปริมาณเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยเข้าใจแล้วก็รู้จักมันดีนะครับก็คือทานอะไรก็ได้ทานเข้าไปเรื่อยๆเลยนะครับจนกระทั่งมันอิ่มมันกินไม่ไหวแล้วนั่นนะครับสิ่งที่เราคุ้นชินกันอยู่ตั้งแต่เด็กจนโตส่วนความอิ่มเชิงคุณภาพนั้นเนี่ยเป็นอีกแบบหนึ่ง สิ่งที่เราจะต้องรู้ก็คือว่าในวันวันหนึ่งเนี่ยร่างกายจะต้องการสารอาหารต่างๆนะครับ สารอาหารต่างๆที่ร่างกายต้องการนั้นมีทั้งหมดประมาณ52อย่างนะครับไล่กันจำไม่ไหวแล้วครับ สิ่งที่อยากเรียนก็คือว่า เราทานอาหารเราไม่ได้ทานสารอาหาร52อย่างของสารอาหารที่เราต้องการเนี่ยนะครับมันจะอยู่ในอาหารทั้งหมด4กลุ่ม ผลไม้ผักธัญพืชพืชตระกูลถั่ว พืชตระกูลถั่วเนี่ยหลายคนก็บอกว่ามันคือโปรตีนในความเป็นจริงก็อย่ามองว่าเป็นแบบนั้นนะครับแต่เอาเป็นว่าเราใช้ถั่วแทนเนื้อสัตว์อย่างนั้นก็ได้นะครับ4อย่างเนี้ยนะครับผลไม้ผักธัญพืชพืชตระกูลถั่วถ้าสมมุติว่าร่างกายของเราขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นระยะเวลาสักพักหนึ่ง สารอาหารที่มันสะสมอยู่ในร่างกายของเรานั้นเนี่ยมันลดลงเนี่ย ร่างกายจะบอกว่าหิวคราวนี้พอหิวปุ๊บเนี่ย ข้อจำกัดของสมองอย่างหนึ่งก็คือว่ามันไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าอ๋อหิวเพราะว่าเราขาด amino acid เบอร์นั้นเบอร์นี้หิวเพราะว่าเราขาดเกลือแร่ตัวนั้นตัวนี้ไม่ใช่ ร่างกายพูดได้แค่หิวครับ เสร็จแล้วเราก็ถ้าเป็นแบบอิ่มเชิงปริมาณนะครับ เราก็ทานอะไรก็ได้ที่ใกล้ตัว ทานอะไรก็ได้ที่ชอบ ทานอะไรก็ได้ที่สะดวกนะครับ แต่ถ้าเรารู้แบบนี้ เรามาอิ่มเชิงคุณภาพกัน ดังนั้นใน1วันเนี่ยเราควรจะให้ตัวเองได้มีโอกาสทานอาหารทั้ง4กลุ่มที่ผมพูดไปเมื่อกี้ให้ครบ ใครที่ไม่ชอบทานถั่ว โอเค ทานเนื้อสัตว์ อยากทานเนื้อสัตว์ผมแนะนำปลา เพราะปลาเนี่ยเป็นโปรตีนหรือเนื้อสัตว์ที่ลีนที่สุดแล้ว เนื่องจากตัวมันเองเนี่ยมันเป็นกล้ามเนื้อทั้งตัว มันลีนกว่าอกไก่ด้วยซ้ำนะครับ เพียงแต่ว่ามันอาจจะหายากกว่า ราคาอาจจะสูงกว่าโดยเฉพาะปลาบางประเภท ก็เท่านั้นเอง แต่ใครก็ตามที่สามารถทานถั่วได้นะครับ ผมเน้นนะครับ ผลไม้ผักธัญพืช พืชตระกูลถั่ว และควรจะเรียงลำดับแบบนี้ด้วยซ้ำไป หมายความว่าให้เราทานผลไม้ก่อน เพราะช่วงที่ท้องว่างเนี่ยนะครับ เกลือแร่ในผลไม้ วิตามินในผลไม้เนี่ยจะถูกดูดซึมได้ง่ายและดีและมีประสิทธิภาพมากขึ้น คราวนี้เราลองมาพูดถึงการอิ่มเชิงคุณภาพที่จะทำให้เราผอมได้ยังไง ก็ต้องมองว่าเราจะต้องรู้ถึงการจำกัดปริมาณการทานอาหารในแต่ละมื้อด้วยนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น เราใช้มือของเราเนี่ยเป็นหน่วยในการชั่งตวงวัด กำปั้นของเราเนี่ยนะครับคือข้อจำกัดของการทานอาหารที่เป็นธัญพืชในแต่ละมื้อ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราเป็นคนที่ไม่ได้ใช้พลังงานมาก นั่งออฟฟิศหรือเคลื่อนไหวน้อยนะครับ เราก็ควรที่จะจำกัดไม่ให้เราทานข้าวกล้องเกิน1กำปั้น หรือถ้าเราต้องการที่จะเอาน้ำหนักลงก็จำกัดเหลือข้าวกล้องแค่ครึ่งกำปั้นพอ 3 นิ้ว นี่คือนิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง 3 นิ้วนี้เอาไว้เป็นข้อจำกัดของเนื้อสัตว์หรือพืชตระกูลถั่ว ที่เหลือในท้องเนี่ยนะครับ ให้เราเติมผักเติมผลไม้เข้าไป และอย่างที่เรียนนะครับ ทานผลไม้ก่อนนะครับ แล้วตามด้วยผัก ใครที่ทานแบบฝรั่งก็ทานผักแบบสลัดก็ได้นะครับ หรือใครที่ทานแบบไทยๆก็ผลไม้ก่อน แล้วตามด้วยข้าวผักถั่วทานเข้าไปพร้อมๆกันได้เลย แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยต้องให้มองว่า แล้วถ้าอย่างนั้นผักกับผลไม้เนี่ยเราจะทานเข้าไปมากน้อยแค่ไหน ฉะนั้นโดยรวมเราจะต้องมาฝึกกันครับว่า โดยรวมแล้วใส่ผลไม้ใส่ผักธัญพืช พืชตระกูลถั่วเข้าไป แล้วเราต้องทานให้อิ่มประมาณครึ่งท้องพอ เรื่องนี้ต้องฝึกกันนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วอาหารเนี่ย มีทั้งธาตุดินน้ำลมไฟ โดยปกติถ้าเรามองอาหารด้วยตาเราจะเห็นธาตุดินธาตุน้ำใช่ไหมครับ แต่ว่าธาตุลมกับธาตุไฟเนี่ยจริงๆแล้วมันจะถูกคลี่คลายออกมานะครับ ดังนั้นถ้าเรากินอิ่มจนกระทั่งเต็มที่เนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้เราอืดเกินไปแล้วมีภาวะกรดไหลย้อนได้ง่ายนะครับ ฉะนั้นถ้าเรารู้อย่างนี้แล้วนะครับในแต่ละวันขอให้เราทานให้ครบผลไม้ผักธัญพืชพืชตระกูลถั่วแล้วผลไม้ก็ต้องเวียนไปเรื่อยๆผักก็ควรจะเวียนไปเรื่อยๆนะครับธัญพืชใครที่แพ้ข้าวกล้องสามารถใช้ลูกเดือยแทนได้นะครับส่วนพืชตระกูลถั่วเนี่ยถ้าเป็นถั่วเปลือกแข็งต้องจำกัดปริมาณอย่าทานให้เยอะเกินไปนะครับแล้วถ้าเป็นถั่วเปลือกอ่อนหรือถั่วฝักนะครับรวมไปถึงถั่วที่มีสีเขียวเช่นถั่วฝักยาวถั่วพูพวกนี้สามารถทานได้สบายๆเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับขอให้ทุกท่านไปลองฝึกอิ่มเชิงคุณภาพแล้วผอมไปพร้อมๆกันเพื่อเราจะได้อายุยืนไปด้วยกันสวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมช่องใส่ใจกินอยู่เป็นของเรานะครับ เรายังมีคลิปดีๆอีกมากมายที่เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพการใช้ชีวิตอาหารการกินรวมถึงการออกกำลังกายในรูปแบบต่างๆให้ท่านได้ติดตามชมกันครับ และเพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาสาระดีๆอยากจะให้ท่านช่วยกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ และสำหรับท่านที่ต้องการจะดูแลสุขภาพใส่ใจสุขภาพเป็นพิเศษ และรวมถึงต้องการที่จะสอบถามปัญหาเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพและได้รับโปรโมชั่นพิเศษจากสินค้าแบรนด์ใส่ใจ ท่านสามารถสมัครเข้าเป็นสมาชิกกลุ่มอายุยืนไปด้วยกัน โดยดูรายละเอียดการติดต่อบนหน้าจอนี้ครับสวัสดีครับ